อยู่กับช่องหวยหุ้นแอดมินเก่งกันนะครับ วันนี้แอดจะมาแนะนำวิธีคำนวณหวยหุ้นรอบดึกนะครับ รอบดึกสุดท้ายก็คือดาวโจนส์ของอเมริกากันนะครับ หวยหุ้นรอบดึกดาวโจนส์กำลังเดินดีสูตรนี้นะครับ สูตรของมันก็คือให้เอาหลักร้อยบวกหน่วยบนและบวกให้หน่วยล่างนี่นะครับ หลักร้อยบวกหน่วยและหน่วยล่างนะครับ3ลำดับ เรามาทำดูย้อนหลังไปด้วยกันนะครับ เดี๋ยวก็เข้าใจเองนะครับ เริ่มกันที่วันที่ 24 ผ่านมากันนะครับ บนออก 4 3 6 5 9 นี่คือหลักร้อยนะครับ 4 6 6 ก็คือหน่วยบน และหน่วยล่างก็คือ 9 นะครับ 4อ๋อแล้วเพิ่มไปอีก 1 แต้มนะครับ ลืมบอกเพิ่มไปอีก 1 แต้ม 4 บวก 6 เป็น 0 0 บวก 9 เป็น 10 เป็น 9 นะครับ 9 เข้านี่ครับ แล้ววาง 0 ไป 1 แต้ม นี่ครับ มีไหม 9 เข้านี่ครับ 0 เข้านี่ครับ 2 เด้ง ดาวโจนส์รอบดึกนะครับ ต่อครับ 4 บวก 0 เป็น 4 บวก 6 เป็น 0 นะครับ 4 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 0 วางนี่นะครับ แล้วเพิ่มไป 1 แต้ม มีไหม 0 1 เข้านี่นะครับ ดาวโจนส์นะครับ ต่อครับ 7 บวก 7 เป็น 4 4 บวก 7 เป็น 11 นะครับ เป็น 1 1 เพิ่มไป 1 แต้มเป็น 2 มีไหม มีครับ ดาวโจนส์รอบดึก ต่อครับ บนออก 305 ล่างออก 52 3 บวก 5 เป็น 8 นะครับ 8 บวก 2 เป็น 0 0 เพิ่มอีก 1 แต้มเป็น 1 มีไหม 1 เข้านี่นะครับ ต่อครับ 1 5 4 5 1 1 บวก 4 เป็น 5 5 บวก 1 เป็น 6 นะครับ เพิ่มไปอีก 1 แต้ม 6 และ 7 มีไหม มีครับ 6 เข้านี่ครับ 3 4 6 3 4 6 กับ 0 8 3 บวก 6 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 7 7 เพิ่มไป 1 เป็น 8 มีไหมครับ มีครับ 7 เข้านี่ครับ ต่อครับ 2 1 9 กับ 7 3 2 บวก 9 เป็น 11 เป็น 1 นะครับ 1 บวก 3 เป็น 4 4 อีก 1 แต้มเป็น 5 มีไหมครับ มีนะครับ 5 9 เข้านี่ครับ 460 กับ 59 4 บวก 0 เป็น 4 บวก 9 เป็น 3 นะครับ 3 และ 5 มีไหมครับ3 และ 4 นะครับ 3 และ 4 เพิ่มเป็น 1 แต้มมีไหมครับวันนี้หลุดครับมันมาเบิ้ล หลุดนะครับไม่มี 3 ไม่มี 4 มันออก 188 กับ 228 นะครับถ้าเลข 8 มันเยอะแบบนี้นะครับ สูตรของแอดมินเก่งก็คือว่าถ้ามันมาเบิ้ลแบบนี้นะครับไม่ต้องคำนวณสูตรครับเพิ่มไปเลยเป็นเด่นคือ 8 นะครับ เด่นคือ 8 8 และเพิ่มอีก 1 แต้มเป็น 9 นะครับ มีไหม9เข้านี่นะครับ ถ้าเลขมันมาเบิ้ลนะครับทุกหวยเลยนะครับ แอดบอกทุกคลิปเลยว่าถ้ามันมาเบิ้ลไม่ต้องไปตามสูตรไปตาม เลขที่มันมาโลดก็คือ 8 8 เป็น 9 นะครับ 9 ข้อนี้ครับ แอดจะฟันแล้วนะครับวันนี้ รอบดึกวันที่ 7 นะครับวันที่ 7 พฤศจิกา9บวก3เป็น 2 2บวก5เป็น 7 และ 8 นะครับนี่คือ ดาวโจนส์รอบดึกนะครับแอดเจาะให้ครับเจาะให้เพื่อนๆเลย 7 2 7 3 8 2 8 3 นะครับ ลองไปเจาะหรือว่าไปรูดตามที่ถนัดนะครับนี่คือสูตรคำนวณหวยหุ้นดาวโจนส์รอบดึกที่กำลังเดินดีมากๆนะครับสูตรนี้ในกลุ่มแตกทุกวันแตกทุกคืนท่านใดอยากสมัครเข้ากลุ่มแอดมินเก่งนะครับทักมาได้เลย ค่าเข้ากลุ่ม100 บาทนะครับ100 บาทมีทุกหวยมีทุกหุ้นทั้งปกติทั้งเวียดนามทั้งลาวทั้งไทยนะครับและ VIP ต่างๆขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย